สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับ foraomor โฟมอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้เก็บ unit เก่าๆมาฟาร์มเงินฟาร์มใจเอาไปสุ่มคอนตัมจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตหยิบเจ้าตัว Mutant Toilet ทั้งหลายมาเล่นจ้าลองใส่มา 6 ตัวนะเพราะบางทีเกมมาเมื่อเข้าไม่ได้ 6 ตัวนะทุกคนค่ะ มี Mutant 5นะคะซันต้าฟาร์มเงินฟาร์มใจ1เห็นไหมคะเกมมันทุกคน เข้ามาได้ 6 ตัวเลยจ้ะนี่จ้ะ wave 1 wave 2ปล่อยยิงยาวไปจ้ะเพราะตัวแรกที่เอาไปใช้คือ500เงินไม่พอจ้ะทุกคนจ้ะโอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะลองให้โอกาสครอบครัว Mutant Family ดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร นะคะ ทุกคนคะฟาร์มเงินฟาร์มใจ XP คูณ2ยังได้แค่1,200ทุกคนค่ะเล่น max สุดคือ 4 ครั้งต่อ 1 ชั่วโมงนะ ก็ได้แค่เท่าไหร่เอง 4,800 ค่ะทุกคนค่ะ แล้วบางดอกนะคะเล่นอยู่เกมตัดออกจากเกมโดนดีดออกจากเกมซะอย่างนั้นนะคะทุกคนค่ะเล่นใกล้จะจบแล้วแท้ๆนะคะ ช่วงนี้ ระบบ Toilet Tower Defense มากทุกคนดอยไม่พอทำเราเสียอารมณ์ไปด้วยนะถ้าชั่วโมงนี้ จะสุ่มได้ไหมล่ะเนี่ยเจ้าควอนตัมเนี่ยนะจ๊ะทุกคนค่ะเห็นทุกคนบอกเลยว่าคนที่สุ่มได้คือต้องมีประมาณล้านเงินนะคะทุกคนค่ะแต่ก็ไม่รู้อีกล้านเงินก็ต้องพกดวงไปด้วยนะคะ แต่บอกเลยว่าเจ้าพวกตระกูล Mutant Toilet นะคะ ก็ค่อนข้างจะช้าอยู่นะคะ เกมหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 15 นาทีกว่าๆได้นะคะ ทุกคนค่ะใช่15 นาทีกว่าๆนะทุกคนค่ะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ สู้ทีมเมื่อวานทีมคอนยังเร็วกว่านะคะ ทุกคนค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เป็นการหยิบเอาตัวเก่ามาเล่าใหม่นะคะลองเล่นดูค่ะเผื่อหยิบจับๆกลายไปว่าเจอทีมดีๆ เล่นจบภายใน 11-12 นาทีก็ถือว่าดีมากๆนะคะ แต่บอกเลยว่าเจ้า Mutant Toilet นะคะ Family Mutant Toilet ก็คงจะไม่ค่อยได้หยิบออกมาฟอร์มทีมเดียวแล้วค่ะ เพราะว่าหน้าที่รวมกันแล้วไม่ค่อย work นะคะถ้าเข้ารอบ 15 นาทีนี่ถือว่าช้าเลยค่ะ โอเคค่ะอย่างนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ foraomor โฟมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Toilet Tower Defense อัปเดตใหม่มีอะไรอีกนะคะนับเวลาถอยหลังอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ เหนื่อยใจจังเลยค่ะ ไม่เคยทุ่มเทอะไรเท่ากับการฟาร์มเงินฟาร์มใจใน Toilet Tower Defense นะคะทำงานกับเรียนหนังสือยังไม่จริงจังเท่านี้มาก่อนเลยจริงๆนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับครอบครัวเจ้า Mutant Toilet ก็คงไม่ค่อยได้หยิบมาใช้แล้วจ้ะเพราะว่าทำเวลาไม่ค่อยดีนะคะ ใครมีทีมดีๆก็มาคอมเมนต์มาแชร์กันบ้างนะคะ ว่าตัวไหนเล่นดีๆ11 นาที 12 นาที เอาอยู่ก็คอมเมนต์กันมานะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้ากดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะอย่าลืมไปจุย รับชมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้foraomorกันด้วยนะคะ